Ozone ทำไมวันนี้มาอยู่นอกบ้านเนาะคอกมาอยู่นอกบ้านเลย นี่ทำไม Ozone มาอยู่นอกบ้านเนาะ ฮะ นี่ Ozone ทำไมอยู่นอกบ้านเนาะ เอ๊ะ เอ๊ะโอ้โหชอบใหญ่ชอบใหญ่ อยู่นอกบ้านชอบใหญ่ชอบใหญ่ วันนี้ Ozone ต้องมาอยู่ข้างนอกทำไมต้องมาอยู่ข้างนอกนะ <laughs> ชอบชอบ ชอบชอบอยู่ข้างนอกชอบชอบ Ozone ชอบชอบ ชอบโอ้โหชอบชอบ ทำไมอะลูกฮะ ทำไมวันนี้ถึงได้เห็นอยู่นอกบ้านนะ นี่เย็นชื่นใจเลย เย็นชื่นใจเลย Ozone ครับ Ozone ครับ Ozone เอ๊ะ เอ๊ะ ยิ้มชอบไปเดินไปเดินมาใหญ่อะชอบชอบชอบ โอ้โหชอบชอบอยู่กองกระดาษนะลูกเหรอ ฮะ Ozone ชอบอยู่กองกระดาษเหรอครับ Ozone ครับโอ้ชอบชอบชอบ ไหนบอกแม่เด้เนี่ยครับวันนี้ผมอยู่นอกบ้านนะครับ แม่ครับวันนี้ผมอยู่นอกคอกในคอกในบ้านนอกบ้านครับ ต้องออกมาอยู่ข้างนอกครับ แม่ครับวันนี้ผมต้องอยู่ข้างนอกครับแม่ครับแม่ครับแม่ครับ แม่ครับแม่ครับ นี่ผมต้องอยู่นอกบ้านครับแม่ครับแม่ครับ โอ้โหแม่ครับอ้าวโอ้โหโอ้โหแต่ข้างในเล่นไม่พอเหรอลูกข้างในเล่นไม่พอโอ้โหโอ้โห ทำไมกล่องข้างในไม่พอเล่น เอาพยายาม เอาพยายามเอา โอ้โหมันสุดยอด Ozone สุดยอด Ozone หลายอย่างสุดยอดจริงๆเลยวันนี้ถูกเลยเห็นไปอยู่นอกบ้านด้วย